วันนี้จะพูดถึงเรื่องการ ใส่เสียงภาษาไทยนะครับ ในการ อ่านค่าสวิตช์ต่างๆนะครับ ซึ่งเครื่องในตระกูล OpenTX ทั้งหลายสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jumper หรือ Radio Master หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ โดย เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย ครั้งแรกนี่จะมีเสียง กล่าวต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยยังคงเป็นภาษาอังกฤษไว้ ทีนี้ในส่วนอื่นของการ ทวนคำสั่งต่างๆของตำแหน่งสวิตช์ที่เราตั้ง แต่ละสวิตช์นี่ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ พอเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย เครื่องจะทวนตำแหน่งสวิตช์ปัจจุบันนะครับที่อยู่
Welcome to OpenTX. Switch warning.
ว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ
ล็อกคันเร่ง ปิดแฟลป กางล้อ โหมดบินปกติ ปิดไฟ รีเซ็ตไทม์เมอร์
นะครับ ซึ่งตำแหน่งสวิตช์ต่างๆเนี่ยเครื่องจะออกเสียงขานว่าตำแหน่งถูกต้องไหมที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะอันนี้สำคัญนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราบินฮอนะครับ บางทีสวิตช์ idle เราเปิดค้างเอาไว้แล้วไปเสียบแบตนี่เบรดฟันมือเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ พอเราโยกสวิตช์ก็เสียงก็
ปลดคันเร่ง
จะพูด
ล็อกคันเร่ง
ตามตำแหน่งสวิตช์ที่เราตั้งนะครับ
ปลดคันเร่ง เปิดแฟลป1 เปิดแฟลป2 ปิดแฟลป โหมดไจโร1 โหมดบินปกติ โหมดไจโร2 โหมดบินปกติ เปิด timer 1 หยุด timer ชั่วคราว รีเซ็ต timer เปิดไฟ ปิดไฟ เก็บล้อ กางล้อ
นะครับ ซึ่ง เราสามารถ ตั้งได้ แล้วก็ ในการ ขณะที่ทำการบินเนี่ยบางทีเราสับสวิตช์เนี่ย สับสวิตช์โดยที่เราลืมถ้าบินหลายๆลำเนี่ย ไอการทวนเสียงนี่จะช่วยได้เยอะนะครับ ว่าเราเปิดหรือยังปิดหรือยังนะครับ แล้วเรายังสามารถตั้งเสียง อื่นๆได้อีกนะครับ เช่น เฮ้ยเฮ้ยเว้ย เฮ้ย ตกแล้วเว้ย หรือไม่ก็สวยงาม สวยงาม landing สวยงาม อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ซึ่งเป็นเสียง voice ที่เราอัดเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นก็มี กางล้อ กางเปิด ramp เปิด ramp ทิ้งของทิ้งร่มนะครับ แล้วปิด ramp หรือปล่อยควัน ปล่อย smoke เนี่ย ซึ่งอันนี้เราสามารถ ทำได้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ